คนที่ทิ้งคุณไปเวลานี้เขามีใหม่แล้วหรือยัง เป็นคำถามยอดฮิตที่ลูกดวงถามกันเกือบทุกๆคนเวลาดูดวงจริง ลูกดวงถามทุกๆครั้งที่มีการดูดวงจริง คนที่เลิกกันไป คนที่ทิ้งกันไป เขามีใหม่แล้วหรือยัง เป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ เขาลืมคุณไปแล้วหรือยัง เขามีใหม่แล้วหรือยัง คนที่ทิ้งคุณไป คนที่เดินจากคุณไป เขามีใหม่แล้วหรือยัง เป็นคำถามโดยรวมนะ เป็นเรื่องแรนดอมนะ คนที่ทิ้งกันไป คนที่ทิ้งคุณไป เขามีใหม่แล้วหรือยัง ที่ผ่านมาคุณสองคนมีครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะ คุณสองคนมีความสุขอย่างมากมาย สีไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ มีครอบครัวที่สมบูรณ์มากๆนะคุณสองคน เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆนะ ก่อนที่เขาจะหันหลังให้คุณไป ก่อนที่เขาจะทิ้งคุณไป สีไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ ที่ผ่านมาคุณสองคนมีความสุข มีความฉลองกัน เฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่ คุณสองคนที่ผ่านมามีความสุขอย่างมากมายนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเป็นอดีตไปหมดแล้ว สามถ้วยกรกฎพิจิกมีน คุณสองคนมีความสุขมากมายที่ผ่านมา เขาคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดความจริงกับคุณ เป็นคนที่มีความลับ เป็นคนที่แอบซ่อนซ่อนรักไว้คนคนนี้ เก้าถ้วยกรกฎพิจิกมีน เป็นคนที่ไม่ซื่อตรงกับคุณ เป็นคนที่มีความลับลมคมใน คนคนนี้ ชาวกรกฎพิจิกมีน เก้าถ้วย สิบดาบ คุณเสียใจ คุณผิดหวัง คุณเสียใจอย่างมากมาย สิบดาบ เมถุนตุลกุมธาตุลม มีความเสียใจอย่างมาก เจ็บปวด จากการที่เขาคนนั้นทิ้งคุณไป จากการที่เขาไปมีใหม่ ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณผิดหวัง สิบดาบ เมถุนตุลกุมธาตุลม ในที่สุด เขาสำนึกได้ เขาคิดได้ คนนี้เขาจะกลับมาหาคุณนะ เขายังไม่มีใหม่นะคนที่ทิ้งคุณไปคนที่หันหลังคุณไปเขาสำนึกได้เขาคิดได้เขาทบทวน เวลาต่างๆนานา เขาจะกลับมาหาคุณนะคนคนนี้เขาคิดถึงคุณเขาคิดถึงความดีของคุณ คิดถึงความเป็นแม่ศรีเรือนของคุณ คุณเป็นผู้หญิงดี คุณเป็นผู้หญิงที่เก่ง เขาคิดถึงคุณนะเขาจะกลับมาหาคุณนะคนคนนี้ คนที่เดินจากคุณไปคนที่หันหลังคุณไปเขายังไม่มีใหม่นะเขาจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนนะคนคนนี้จะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนนะ